พรุ่งนี้ผมขอเลิกงานก่อนเวลานะครับ พอดีว่าพ่อมาจากต่างจังหวัด ผมต้องไปรับท่านที่สถานีรถไฟครับ
หมิง การที่เอาคนแก่มาอยู่ด้วย มันจะมีผลกับงานและอนาคตของคุณในระยะยาว ทำไมคุณไม่ไปหาบ้านพักคนชราให้ท่านล่ะ
ไม่ได้หรอกครับเจ้านาย พ่อดูแลผมมาตั้ง30 ปีแล้วยังดูแลผมได้เลย ถึงเวลาที่ผมต้องตอบแทนพระคุณท่านแล้วครับ
ดีแล้วหมิงที่คิดได้แบบนี้ ผมดีใจนะ ที่ผมเลือกคนไม่ผิด
ขอบคุณมากครับเจ้านาย
และอีกอย่างหนึ่ง บุญที่ประเสริฐที่สุด คือบุญที่ทำกับพ่อแม่
ขอบคุณครับ ลุงครับลุง ลุงกำลังใส่เสื้อกลับด้านนะครับ
อ๋อ ขอบใจมากพ่อหนุ่ม ลุงตั้งใจใส่กลับด้านเองแหละ
แล้วนี่ลุงจะไปที่ไหนครับ
ลุงมาหาลูกชาย คิดถึงไม่ได้เจอมานานละ ที่ลุงใส่เสื้อกลับด้านแบบเนี้ย เพราะว่าลุงอ่ะจะเปลี่ยนเป็นด้านที่สะอาดตอนที่จะเจอกับลูกชาย
ลุงไม่กลัวอายคนอื่นเขาบ้างเหรอครับใส่เสื้อกลับด้านอย่างเงี้ย
อย่าว่าแต่อายเลยพ่อหนุ่มเพื่อลูกอ่ะลุงทำได้ทุกอย่าง
ลุงครับลุง ลุงจะไปไหนครับ ลุงรู้เหรอครับว่าลูกชายอยู่ไหนอ่ะ ทำไมไม่โทรหาแกก่อน
เออ นั่นสิ ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มที่เตือนอ่ะ เดี๋ยวลุงโทรหาลูกชายก่อนนะ ฮัลโหล มิง มิงเหรอลูก ลูกอยู่ไหนอ่ะ นี่พ่อมาถึงแล้วนะ
พ่อใส่เสื้อกลับด้านอยู่นะครับ พ่อเปลี่ยนด้านด้วยครับ พ่อ หากชาติหน้ามีจริงอ่ะ ผมขอให้พ่อเกิดเป็นลูกได้ไหมครับ ผมอยากมีโอกาสดูแลพ่อบ้าง พ่อครับ ผมอยู่ทางนี้ครับ พ่อ พ่อ
หนู หมิง สิ่งที่ลูกขออ่ะ มันไม่ได้หรอก เป็นพ่ออ่ะ มันเหนื่อยมากนะลูก อีกอย่างนะ พ่อก็ยังอยากจะรักและเอ็นดูหมิงแบบนี้ ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน หลายปีที่ไม่ได้เจอกันน่ะ ลูกเปลี่ยนไปเยอะมากเลย แล้วหมิงก็ปิดหน้าปิดตาด้วยทำให้พ่อจำไม่ได้ ดูสิ
พ่อขอให้เจ๊กลับด้านนะ พ่อถอดเถอะ
เป็นไรหรอ เดี๋ยวพ่อใส่เองได้
พ่อ ไม่ผมช่วย
พ่อรักลูกนะ